ภารกิจของกทคกันบ้างนะคะ
ครับ
มีการเดินหน้าสัญจรพบปะประชาชนครั้งแรก เริ่มกันที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ เพื่อให้ความรู้แล้วก็ให้ข้อมูลกับประชาชน เกี่ยวกับกิจการโทรคมนาคมนะคะ เพื่อดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนติดตามจากรายงานค่ะ
จังหวัดภูเก็ตที่เคยประสบภัยพิบัติสึนามิจนเครือข่ายการสื่อสารล่มถือเป็นพื้นที่แรกที่คณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมหรือกทค.เลือกใช้ในการจัดงานสัมมนากทค.สัญจรพบประชาชนเพื่อบอกเล่าถึงภารกิจของกทค.ในฐานะกสทช.เฉพาะด้านกิจการโทรคมนาคมและฟังเสียงสะท้อนถึงปัญหาต่างๆที่เกี่ยวกับโทรคมนาคมเพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไขรวมถึงให้ความรู้ความเข้าใจในการเลือกใช้บริการโทรศัพท์ 3G
ในส่วนการให้บริการในคลื่น 2001 นะครับ ระบบ 3G และก็ 4G ในบางผู้ให้บริการที่กำลังดำเนินการอยู่ ก็อยากให้พี่น้องประชาชนได้ตรวจสอบก่อนนะครับว่าเมื่อเราต้องการได้รับบริการนั้น การให้บริการนั้นครอบคลุมถึงจังหวัดของท่านและพื้นที่ของท่านหรือไม่นะครับ อันที่ 1 อันที่ 2 ก็คือท่านควรที่จะเลือกแพ็กเกจที่เหมาะสมกับตัวท่าน แต่ถ้าท่านไม่ได้รับบริการที่ดี ได้รับการเอาเปรียบนะครับ ก็โทรมาที่ 1200 หรือแจ้งมาที่โดยตรงที่สำนักงานกสทช.ได้
กทค.ยังมีแผนเตรียมความพร้อมทางการสื่อสารกรณีเกิดภัยพิบัติโดยเตรียมหมายเลขฉุกเฉินโครงข่ายสำรองทั้งดาวเทียมโทรศัพท์มือถือและโครงข่ายวิทยุสื่อสารเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเหมือนเช่นในอดีต
ปัญหาของภูเก็ตเนี่ยณขณะคงยังจำได้ที่เกิดคลื่นยักษ์สึนามิเนี่ย แล้ว ระบบสัญญาณต่างๆการโทรคมนาคม รวมทั้งในส่วนของเรื่องของการคมนาคมต่างๆการสื่อสารณขณะนั้นมีปัญหามากและสิ่งที่เอาไปช่วยพี่น้องประชาชนให้สามารถติดต่อกันได้เนี่ยก็คือในส่วนของระบบ คลื่น ใช้คลื่นความถี่ใช้วิทยุสมัครเล่นเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นตัวอย่างของภูเก็ตเนี่ยจะเป็นตัวอย่างซึ่งจะมีปัญหาที่มันแตกต่างกัน
ขณะเดียวกันงานกทค.สัญจรครั้งนี้ยังมีการลงนามเป็นภาคีเครือข่ายภาคประชาชนจาก 9 องค์กรในจังหวัดภูเก็ตและจังหวัดใกล้เคียงเพื่อมีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานด้านโทรคมนาคม ทีมข่าวเศรษฐกิจช่อง 5 ข่าวเที่ยงรายงาน
เอาละครับเรื่องของกทคนะครับคณะกรรมการกิจการที่ดูแลในเรื่องของเทคโนโลยีเกี่ยวกับการสื่อสารนะครับนี่อยู่ในกสทชนะครับมีความคืบหน้าเอามาบอกกันนะฮะอีกเรื่อง
ใช่ค่ะ